เชื่อหรือไม่ครับว่าในตอนนี้เนี่ยก็ยังมีแฟนบอล manchesterunited บางส่วนอยู่นะครับที่กำลังคิดว่าไอการที่rubenamorimเนี่ยโดนแมนยูปลดออกจากตำแหน่งเนี่ยเป็นเพราะเรื่องผลงานในฤดูกาลนี้หรือฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ผมอยากจะบอกว่าความจริงอ่ะมันมีเพียงแค่หนึ่งเดียวละครับซึ่งไม่ใช่เรื่องของผลงานแล้วมันคืออะไรเดี๋ยวคลิปนี้ขยี้ฟุตบอลจะมาเล่าให้ฟังครับต้องบอกว่าเมื่อวานที่ผ่านมานะครับสร้างความฮือฮากันแบบยกใหญ่กันเลยครับสำหรับแฟนบอลแมนยูครับเพราะว่าจู่ๆครับก็มีประกาศออกมาจากโรมาโน่แล้วครับว่า manchesterunited ปลดrubenamorimออกจากการเป็นผู้จัดการทีมของ manchesterunited แล้วเรียบร้อยซึ่งทำเอาหลายๆคนช็อกครับแล้วก็งงครับว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแต่ก็มีแฟนบอลบางส่วนแล้วเขาก็มองว่าอ๋อก็ไม่แปลกใจหรอกมึงทำทีมห่วยขนาดนี้มึงก็โดนปลดก็ไม่แปลกอยู่แล้วมันก็เรื่องปกติแต่ถ้าเกิดเรามองกันดีๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าไอ้การที่rubenamorimเขาโดนปลดเนี่ยนะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของผลงานในฤดูกาลนี้เลยเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าแมนยูก็ยังเกาะอยู่บนกลุ่มหัวตารางยังมีเลขตัวเดียวอยู่เขาก็ไม่ได้ทำผลงานแย่เลยนะครับในฤดูกาลนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีกว่าฤดูกาลที่แล้วด้วยซ้ำดีกว่าปีแรกที่เขาเข้ามาคุมทีมซะอีกซึ่งไอ้สาเหตุจริงๆของการปลดrubenamorimเนี่ยนะมันไม่ใช่เรื่องของผลงานครับมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของการบริหารทีมของบอร์ดบริหารกับตัวของrubenamorimมากกว่าครับเอาง่ายๆก็คือบอร์ดกับrubenamorimเนี่ยเขาทะเลาะกันนั่นแหละครับก็ไม่ต่างอะไรจากเคสของเอนโซมาเลกากับเชลซีนั่นแหละคือเหมือนกันเลยฮะเรื่องของเรื่องเลยก็คือตัวละครหลักก็คือเจสันวิลค็อกครับคนนี้นะครับคือคนสำคัญเลยปกติแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเจสันวิลค็อกครับเขาจะเป็นตัวที่แบบว่าเป็นคนที่คอยปกป้องคอยแก้ต่างให้กับrubenamorimต่อหน้าบอร์ดบริหารตลอดเวลาครับเรียกได้ว่าสองคนนี้เขาสนิทสนมกันดีครับมีอะไรก็คุยกันตลอดแล้วก็มีการหยอดมุกมั่งตบไหล่มั่งเล่นมุกเฮฮากันเรียกได้ว่าโอ้โหฮากระจายครับเวลาสองคนนี้เจอกันนะนะเรียกได้ว่าฮากันตลอดครับแต่ว่าช่วงหลังๆมานี่ครับไอ้สิ่งเหล่านี้มันหายไปครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรอยยิ้มเรื่องการแตะไหล่เรื่องการเล่นมุกไอ้สิ่งเหล่านี้มันหายไปครับแล้วก็สิ่งที่เข้ามาทดแทนก็คือความตึงเครียดซึ่งทั้งสองคนเนี่ยมีความตึงเครียดใส่กันค่อนข้างสูงเลยครับเรียกได้ว่าโอ้โห เจอหน้ากันนี่คือแบบไม่ยิ้มไม่ทักทายอะไรแล้วอะคือแบบเข้ามาถึงในที่ประชุมก็ใส่กันอย่างเดียวเลยเรื่องของเรื่องเลยก็คือทางด้านของตัวเจสันวิลค็อกเนี่ยผอ.เทคนิคของทีมเนี่ยนะเขาอยากให้อโมริมเนี่ยเล่นหลังสี่ครับเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าในเกมกับนิวคาสเซิลเนี่ยตอนที่อโมริมยอมเปลี่ยนแผนยอมอ่อนข้อให้หน่อยนึงมาเล่นหลังสี่เนี่ยเฮ้ยมันเล่นดีเฮ้ยมันเล่นได้มันมันโอเคมัน work เลยแต่สุดท้ายเนี่ยอโมริมก็ยังยืนยันคำเดิมแหละครับว่ากูจะเล่นหลังสามซึ่งทางบอร์ดบริหารเนี่ยเขาก็มองว่า ในตอนแรกที่คุยกันเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่แบบนี้นะลิม ตอนแรกลิมบอกว่าลิมพร้อมเปลี่ยนแปลงเพราะมีเทคนิคอะไรต่างๆเพราะมีแผนการเล่นอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายในรูปเกมเนี่ยแต่พอทำไปทำมาเอ้ยทำไมริมยึดติดกับหลังสามเหลือเกิน หลังสามตลอดเวลาเลยแล้วบางทีมันก็ไม่ work แต่เองก็ยังจะดันทุลังไปหลังสามอยู่ดี ทีนี้อโมริมก็เลยสวนกลับไปครับว่าเอ้าก็เองไม่เสริมทัพให้มันถูกต้องเสียทีอะเองเสริมอะไรมาก็ไม่รู้แล้วดูกองกลางก็ไม่มี แล้วพวกเองก็บอกว่าจะไม่เสริมกองกลางตัวไหนเข้ามาอีกแล้ว แล้วแบบนี้มันจะไปรอดได้ยังไงล่ะในตลาดมกราคมนี้เนี่ยสุดท้ายก็เกิดการโต้เถียงกันไปกันมาครับในที่สุดครับบอร์ดบริหารเนี่ยก็มองว่าอโมริมเนี่ยดื้อด้านเกินไป แถมก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการสัมภาษณ์แบบทิ้ง bomb ใส่สโมสรเรื่อยๆเลยครับโดยเฉพาะเรื่องตลาดนักเตะเนี่ยโอ้โหเรียกว่าทิ้ง bomb จัดเลย ซึ่งมันก็เหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายของบอร์ดบริหารนะที่มีต่ออโมริมแหละครับแล้วก็มองว่าเอ้ยอโมริมไม่ไหวแล้วไปแยกย้ายกันดีกว่าเรา สุดท้ายครับอโมริมก็ถูกสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไล่ออกนั่นเอง คือเอาง่ายๆครับอโมริมโดนไล่ออกเพราะว่าทะเลาะกับบอร์ดแค่นั้นแหละครับ ไม่ได้เกี่ยวกับผลงานนะ เข้าใจตรงกันอย่างนี้นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับผลงานเลย คือเขาทะเลาะมีปัญหากันกับบอร์ดบริหารนั่นเอง จบครับแค่นั้นแหละ ทีนี้ก็ต้องรอดูแหละครับว่าผู้จัดการทีมคนต่อไปของแมนยูเนี่ยจะเป็นใครไม่ใช่ดาเรนเฟชเชอร์แน่ๆครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะเข้ามาแค่คุมทีมชั่วคราวเท่านั้น คือเฟชเชอร์บอกกูจะไม่เป็นโค้ชเต็มตัวหรอกกูปวดหัวเอาแค่นี้ก็พอแล้วชั่วคราวไปก่อนละกันนะ